สิบนาทีเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพกระผมพลตวเรกวิรุนพื้นแสนสมาชิกสภาผู้แทนแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในานามสมาชิกรัฐสภาการที่ผมได้ขอวิปายในวันนี้ เพื่อสนับสนุนล่างของสมาชิกสภาผู้แทนและวุฒิสภาที่เสนอการแก้ไขรัฐธรรมนูญไปสามล่างล่างที่หนึ่งคือเกี่ยวกับมาตรา190่า่างที่สองเกี่ยวกับการแก้ไขมาตรา68แห่งรัฐธรรมนูญและล่างที่สามเกี่ยวกับที่มาของ สมาชิกวุฒิสภาในการที่อภิปรายของผมนั้นผมได้สนับสนุนทั้งสามล่างและในวันในขณะน,นี้ผมก็จะอภิปรายสนับสนุนเกี่ยวกับที่มาของสมาชิกวุฒิสภาตามมาตรา111แห่งรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทยปีพศสองพ5ห ผมขอเรียนกับท่านประธานสภาด้วยด้วยความเคารพว่ากระผมได้เป็นสมาชิกวุฒิสภาปีพศ2543จนถึงปี2549นะครับผมขอเรียนให้ท่านประธานทราบเลยว่าสมาชิกวุฒิสภา ที่มาจากการเลือกตั้งนั้นผมเป็นสมาชิกวุฒิภารุ่นแรกตามรัฐนูลปี40ผมมีความภาคภูมิใจมากเพราะว่าในสมัยนั้นในรัฐนูลปี40นั้นมีสมาชิกวุฒิสภาทั้งหมด200คนมาจากการเลือกตั้งและสมาชิกวุฒิสภาขณะนั้นเป็นมีศัก มีศักด์รีเท่ากับสอสอคือเป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทยที่สำคัญที่สุดคือมาการจากการเลือกตั้งแล้วต่อมาผมอยู่ดำรงตำแหนง่งในสมาชิกวุฒิภานั้นนะ่ะหปีครับมีเลือกตั้งใหม่เป็นสมาชิกวุฒิภารุ่นที่สองที่หปีแต่รุ่นที่สองนี้ท่านอยู่ได้ประมาณหเดือนครับ ที่อยู่ได้ประมาณ5เดือนเนี่ยเนื่องจากว่าการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาไม่ครบตามจำนวนพอในปี49 9, 9กันยา49ก็ได้เกิดการยึดอำนาจและยุบสภาที่มาจากการเลือกตั้งในรุ่นที่สองช่วยและก็ต่อมาได้มีรัฐมนูญปี50 กำหนดให้สมาชิกวุฒิภาเนี่ยมาจากการเลือกตั้งจังหวัดละหนึ่งคนรวม76คนในปัจจุบันและมาจากการสรรหานะครับจำนวน74ขั้นหรือ74คนในปัจจุบันนี้การสรรหานี่สรรหามาจากไหนครับในปีรัชนูนนี้ครับฉบับนี้ผู้ที่สรรหาเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วมาจากองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญซึ่งมาจากผู้ที่สรรหามาจากประธานมาจากใครครับมาจากประธานสาลดีกามาจากประธานสาลรัฐมนูลมาจากคณะกรรมการปปชมาจากคณะกรรมการเลือกตั้งที่สรรหาเข้ามา นะครับและในรัฐมนูนฉบับนี้กำหนดไว้อย่างไรครับการที่จะตั้งองค์กรอิสระอย่างกล่าวที่ผมกล่าวมาถึงนี้ไม่ว่าประธานศารรัฐมนูลไม่ว่าประธานปกตไม่ว่าประธานปวชไม่ว่าคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินไม่ว่าประธานศารปกครองนะครับ <c oughs> รวมทั้งคณะ สารรัฐมนูลครับใครเป็นคนเห็นชอบครับคือวุฒิสภาวุฒิสภานี่มาจากไหนครับก็มาจากประชาชนซะ76สคนและจากสรรหาซะ74คนครับท่านจะเห็นว่าใน150คนนี้นะครับเวลาจะเลือกสอวสรรหาใครเป็นคนเลือกก็อ,องค์กรอิสระ ท่านเห็นไหมฮะและว่าเราจะเห็นชอบองค์กรสลาใครครับก็ใครล่ะครับก็สวสรรหาและสวเลือกตั้งนั่นแหละครับต่างคนต่างตอบแทนนะครับในรัฐมนุษบับนี้นะครับไม่เหมือนปี40ที่ผมอยู่นะครับผู้องค์กรอิสระทั้งหลายลนะั่นน่ะ200คนนะัออ่นน่ะสวเห็นชอบ ทั้งสองข้อยร้อยคนจากการเลือกตั้งสวเห็นชอบครับแต่ท่านองค์กรอิสระทั้งหลายไม่มีสิทธิตั้งจากไม่มีสิทธิตั้งเห็นชอบจากการสรรหาสวรครับอย่างนั้นผมถึงเห็นว่าสวเลือกตั้งนี้มาจากประชาชนเป็นเอาให้อำนาจประชาชนในการที่จะทำงานให้เป็นอย่างอิสระและเอกภาพ ไม่ใช่ต่างตอบแทนและสิ่งสำคัญที่สุดครับสอวอมีอำนาจอะไรรู้ไหมครับอำนาจถอดถอนนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีสอรวอสอสอ,องค์กรอิสระทั้งหลายครับรวมทั้งพิพกากษา ตุลาการนะครับในเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ที่จะสอไปทางชุดจริตที่สอไปนาการปฏิบัติยุติใบหน้าที่ไม่ยุติธรรมที่สอว่าไม่เป็นกลางในการพิพากษาตัดสินคดีพิจารณาคดีเอ็นเอียงไหมนี่คือสาระสำคัญอยู่ที่ตรงนี้ที่ท่านจะต้องพิดหนาเห็นไหมครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราหวังว่ารันูลปี50จะดีกว่าปี40ว่าองค์กรอิสระเป็นยังไงครับขาบวนการในการตัดสินคดีเป็นยังไงเห็นแก่ตาประชาชนและสภาหแห่งนี้อย่างนั้นสิ่งที่ผมอยากกับพี่นาก็ให้เห็นชัดเจนว่าอำนาจสอสออำนาจสอวอดัน มาจากพวงชนชาวไทยแล้วสรรหามาจากพวงชนชาวไทยไหมกฎหมายรัฐนูนใช่ปี50าดูนที่เขียนไว้ว่าสสไม่ว่าสรรหา,าไม่ว่าสสอเลือกตั้งไม่สอวเลือกตั้งสรรหาเนี่ยเป็นผู้แทนพวงชนชาวไทยแล้วท่าน74คนนีเป็นผู้แทนพว,ว,ว,วงชนชาวไทยไหมดูให้ดี ดูให้ชัดอย่างนั้นการที่ท่านกลับไปให้ประชาชนเลือกตั้งในในร่างฉบับนี้เนี่ยสองคนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ชอบที่ควรครับเป็นสิ่งน่าเห็นใจที่เหมาะสมผมยังมองไปถึงตุลาการนะครับโดยเฉพาะสารน้านูนประธานสารปกรครองนะครับสิ่งสำคัญดังนี้ เป็นการแก้คืนสิทธิ์ให้กับประชาชนนะครับชัดเจนคืนสิทธิ์ให้ประชาชนและการแก้คราวนี้ก็ให้สิทธิ์สวสัรหาที่ท่านมีอยู่ท่านอยู่ต่อไปจนจบตามววระเมื่อจบววระแล้วท่านก็มีสิทธิ์มาลงเลือกตั้งอีกไม่ได้ตัดสิทธิ์อะไร เป็นการคืนสิทธิ์ให้แก่ท่านและให้ท่านเข้ามาสู่กระบวนการมาจากประชาชนไม่ใช่มาจากคนไม่กี่คนที่มาสรรหาแล้วลงมติอะไรสารพัดเรื่องใช่ท่านเป็นคนดีมีเยอะคนที่รู้จักกับผมเนี่ยทั้งสรรหาและเลือกตั้งรู้จักกันดีนะครับเราขอให้ท่านพินาโดยโรอบคอบ และผมขอสนับสนุนในการแก้ไขกฎหมายให้สวมาจากการเลือกตั้งตามมาตราหนึ่งหนึ่งที่แก้ไขครั้งนี้จำนวน200คนครับผมขอสนับสนุน